ช่วงนี้นะคะก็เชิญพบกับพี่ซะกนิกาอารีสมานค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณอีทและค่ะก็สวัสดีนะคะสวัสดีพี่น้องทุกท่าน ที่อยู่ตรงนี้นะคะก็ ถึง เรียนมาบรรจบนะคะก็ได้มา ขึ้นเวทีนี้อีกนะคะก็ฟังเพลงแรกกันนะคะเพลงนี้คิดว่าทุกท่านฟังเพลงนี้แล้วจะ อิ่มเอิบหัวใจค่ะเพราะเป็นเพลงที่ บทเพลงพระราชนิพนธ์นะคะขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุดค่ะ ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อ ไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกรอมหอมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายไม่ให้เกียรติจำนง จะปิดทองล้างองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง ไม้พดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าไร ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้ แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดน้องไทย ค่ะขอบคุณค่ะ ร้องเพลงนี้ทีไรนะคะจะมีความรู้สึก อิ่มเอิบในหัวใจทุกครั้งค่ะ เพราะทุกคนนะคะ ที่มาอยู่ตรงนี้ เรามีความฝันร่วมกันใช่ไหมพี่น้อง ความฝันของเราอันสูงสุดของเราคือ เราต้องช่วยกันรักษาชาติเราให้ยืนยงต่อไป ใช่ไหมพี่น้อง บรรพบุรุษของเรา ได้เสียเลือดเสียเนื้อ กอบกู้เอกราชและแผ่นดินของเรามาได้เป็นประเทศไทยในวันนี้ก็เพราะแผ่นดินก็เพราะความรักชาติเพราะนั้นเราต้องสานต่อตรงนี้ไว้เพราะฉะนั้นจะมีเพลงหนึ่งนะคะ ไม่ใช่เพลงล่ะเป็นการแหล่นะคะแหล่เสียดินแดน14 ครั้งยังอาลัยให้พี่น้องฟังนะคะว่า เรา บรรพบุรุษเราได้ต่อสู้มา ยากเย็นแสนเข็ญ เท่าไหร่ยอมเสียแลกแผ่นดินตรงนี้เพื่อได้แผ่นดินนี้กลับมาอย่างไรลองฟังดูนะคะเสียดินแดน14 ครั้งยังอาลัยค่ะ ประวัติศาสตร์ชาติไทย กล่าวไว้ ว่า อดีตการผ่านมา ถูกเหยียดหยาม ชนต่างชาติแย่งแผ่นดิน หินเขตขาม ต้องเสียแผ่นดิน แดนสยาม ชอกช้ำ ใจ เมื่ออดีตก่อนการหลักฐานเก่าคนไทยเราทิ้งแผ่นดินถิ่นอาศัย ถูกบุกรุกราวี ต้องหนีภัยพบแผ่นดินพื้นใหม่ ในแหลมทองมุ่งทำมาหากิน สุจริต ต่างก็ไม่ขาดคิดอมิตรพยองติดตามตื้อยื้อแย่งแผ่นดินทองน้ำตาไทยครั้งที่สองน้องธานีเสียดินแดนครั้งแรกคือเกาะหมากถูกตัดจากขวานทองต้องมองสี เขาเปลี่ยนชื่อเป็นปีนังแทนทันที นั่นขวานทองเล่มนี้เริ่มบินไป เสียดินแดนครั้งที่สองเมืองมริด แล้วตามติดเมืองทวายคือเป้าหมายตะนาวสี อีกแห่งถูกแย่งไป เป็นพื้นที่กว้างใหญ่ หลายกิโล เสียดินแดนครั้งที่สาม ใจแทบขาด เออ เสียดินแดนครั้งที่สามใจแทบขาดเสียเมืองบรรทายมาดมากอักโข ตั้งชื่อใหม่เป็นฮาเตียนเปลี่ยนชื่อโช อีกหลายหมื่นตารางกิโล ถูกแบ่งไป ครั้งที่สี่เสียดินแดนแคว้นแสนวี รวมพื้นที่เชียงตุงเขามุ่งหมาย 90,000 กว่าตารางกิโลน้อยเมื่อไร มันเจ็บระกำช้ำใจ ไทยทุกคนเสียดินแดนครั้งที่ห้ารัฐเป รัก ไทยทวงทักอย่างไร ไม่ได้ผล ใช้อำนาจเหนือเราเข้าผจญยกไรพลมาประชิด ติดเขตคามเสียดินแดนครั้งที่หกถูกไล่ล่า เสีย12ปันนา เหนือสยามเป็นพื้นที่กว้างใหญ่ใกล้เวียดนามมันสร้างกรรมอดสู้ อยู่ร่ำไป ครั้งที่7เสียเขตประเทศเขมรฝรั่งเศสพิเรนยื่นเงื่อนไข ยกกำลังมาประชิด ติดเขตไทยเสียเขมรให้เข้าไป ไทยจำนนเสียดินแดนครั้งที่8อีกพื้นใหญ่เสีย12จุไทยไปอีกหน ฝรั่งเศสส่งเรือรบพร้อมยกพล ฟังเหตุผลตอนใหม่ แล้วไตรตรอง ด้วยเหตุการณ์ครั้งนั้นมีชื่อย่อว่าเหตุการณ์รศ112ไทยทัดทานอย่างไร ไม่ปรองดองเสียดินแดนแหลมทอง12จุไทยครั้งที่9เศร้าใจ ไม่สางสิ้น เอ่ยครั้งที่9เศร้าใจ ไม่สางสิ้น เสียลุ่มน้ำสาลวินด้านฝั่งซ้าย12หัวเมืองติดกันก็เสียไป ชอกช้ำระกำใจ ไม่เว้นวันครั้งที่10เลียบฝั่งแม่น้ำโขงถูกเขาโกงฝั่งซ้ายให้โศกสัน อ้างสัญญาอัปยศ มากดดัน ยึดเมืองตราดเป็นประกัน ทั้งจันทบุรีครั้ง11ฝั่งขวาแม่น้ำโขงฝรั่งเศสจอมโกงไม่ยอมหนี มุ่งจะยึดภาคอีสานทั้งธานีต้องยกแขวงไซบุรีแลกเข้าไป ครั้ง12มองไม่ถูกไล่ล่า ยึดมณฑลบูรพา แผ่ขยายเสียมราชพระตะบองก็เสียไป แลกเมืองตราดเอาไว้ กลับคืนมา ครั้ง13อังกฤษล่าเมืองขึ้นกรีธาทัพดาดื่นแสวงหา เสียตรังกนูไซบุรีให้ปัจจาปลิสกลันตันเมืองท่าถูกล่าไป ครั้ง14ชาวไทย อกใจ สั่น ครั้ง14ชาวไทย อกใจ สั่นเสียเขาพระวิหารท่านเห็นไหม สะเทือนใจบันไดขึ้นอยู่ฝั่งไทย มันเสียดแทงหัวใจ บันไดมันโชว์14ครั้งเสียดินแดนไปมากค่า เหลือดินแดนน้อยกว่า มากอโค เสียดินแดน700,000กว่า ตารางกิโล เหลือ500,000กว่ากิโล เป็นของไทยหากว่าเสียอีกครั้ง คงจบสิ้น ต้องเสียทั้งแผ่นดินยากแก้ไข ในแผนที่คงไม่มีประเทศไทย จะค้นหาอย่างไร ไทยไม่มีฉะนั้นไทยร่วมใจ กันปกป้อง อย่าทำให้ควานทองต้องมองสี จำคำสอนพระปิตุรงค์องค์ผู้มี จงรู้รัก สามัคคี เทิดไทย